บุกกระบี่กันครับผม วิ่งสักหน่อยก็ได้ว่ะเดี๋ยวไม่ทันเขา โอเคครับ
ไหนกระปี้ไหนวะ
จะมาที่ซุ้มแดงซุ้มแดงซุ้มแดง
กลางก่อนนะกลางก่อนนะ
โอเคเอาลองกลางก่อนฮะลองกลางเข้าวงครับ
ลงบนก่อนลงบนก่อน
ลองเข้าครับลองเข้าวงก่อนครับ
รถเราอะดิ
โอเคครับ
ไหนวะ
ไป
เข้าวงครับเข้าวงให้ไวครับไวช้าไปฮะช้าไป
อันนี้มันอยู่กลางถนนน่ะ นี่ไหนกันน่ะ
เข้าวงครับโอเคครับเราเลี้ยวขวาครับเราเลี้ยวขวา เรามาทางขวาครับทางขวาทางขวาเราจะอ้อมตีหลังตีหลัง มาทางขวาครับ
ขวาขวา
เห็นผมไหมเห็นผมไหม
ขวา
เห็นผมไหม เข้าวงครับ
อันนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย
โอเคครับ
โอเค
เดินครับเดินครับหามุมครับหามุม เราเข้าทางขวาตลอดนะฮะ
เขาเริ่มเสียบแล้วเริ่มเสียบแล้ว
เข้าวงครับเข้าวงครับ
อ้าวกูตายได้ไงอ่ะ
เขาแล้ว
โอ้โห
ขยับครับเสีย เสียขยับเร็วเร็วเร็วตัดวง ได้ฆ่า
ครับ
ขยับวงครับขยับวงขยับวงขยับวง เข้าครับ โอเคครับได้ ขยับวงครับขยับขยับอีกขยับอีก เด้งเด้ง ขยับวงครับ ขยับขยับขยับ โอเคครับ ขยับครับขยับขยับ โอเคอ้อมขวาอ้อมขวาถอยมาถอยมาถอยมาขวาเข้ามาเข้าป่าเข้าป่า เข้าป่าเข้าป่า
แก้
เดินยังดีครับเดินยังดี
ได้ไหมเข้าได้ไหม
เข้าได้ไหมครับเข้าเข้าครับเข้าครับ เร็วตามตำแหน่งตามตำแหน่งเด้งเร็วเร็วเร็วตายแล้วเร็ว เฮ้ยใครไม่เข้าวง ใครไม่เข้าวง โอเค ขยับไปทางอาจารย์ขยับไปทางอาจารย์ เข้าครับเข้าครับหันหน้าไปพ้นเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศ โอเค
ดีมากครับ
ขยับครับตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิมขยับขยับ
เร็วๆครับ
ตำแหน่งเดิมครับ
เอาละครับ
ขยับไปทางอาจารย์ขยับทางอาจารย์ ตำแหน่งเดิมเร็วเร็ว เข้าเข้าขยับทางอาจารย์ โอเคตำแหน่งเดิมเข้าเร็วทางอาจารย์ทางอาจารย์ เด้งไว้เด้งไว้เด้งไว้ค้างไว้
เด้งไว้เด้งไว้ครับเด้งไว้ เด้งไว้ครับ ถอยมาบี้ครับบี้มันครับ
โอ้โหคุณธรรม
จานถอยมาจานถอยมาจานถอยมา จานถอยจานถอย
เฮ้ยคุณฟิวบวก150แล้ว
ถอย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 แอบปลาถอยแอบปลารอซ้อนทีหลัง
ใช่เหรอ
ใช่
อเล็กนาร์เหรอ
หันหน้าเข้า เอาเข้าวงครับเข้าวงเข้าวงเร็ว
เอาละ
อ้อมหลังเหมือนเดิมนะฮะเราจะอ้อมหลังเหมือนเดิมนะไปไปไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมนี้ไม่ได้
ระวังระวัง
ผมนี้ได้ไหม
เอาครับเก็บครับเก็บครับ
อุ้ยนิดเดียว
ผมปล่อย
เอาเร็วเข้าไว้กว่าได้เปรียบเร็ว เร็วเร็วเร็วโอเค เด้งไว้เด้งไว้
ขยับขยับผมเข้ามาไหม
ขยับไปทางจานเหรอ ขยับทางจานนะขยับทางจานนะ
อย่างเดิมนะ
เอาฮึบเข้าเปลี่ยนนิดหน่อยเร็ว เข้าได้ไหมได้ไหม
แล้ว
โอเค
โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยตีผมไปผม
อ้าวเรียบร้อย
ตาย
เอามาสอยเสาเลย
ผมร้อยเสาเลยไม่อย่างนั้น
ไปหัวเสาหัวเสา
หัวเสาก่อน
หัวเสาหัวเสา
แต่ต้นหนึ่งแต่ต้นหนึ่ง ระวังนะหลังระวังด้านหลัง
พูดแล้ว
อย่างนี้มาแล้วดาวความ
โอ้ยโอ้โหบอกแล้วให้เข้ามาในวง สวยดิวเสาต่อไป
แก้ก่อนดิว
เฮ้ยไม่มีจุดแก้ ตายตายไม่ได้ เฮ้ยนี่เสารถเราเนี่ย รถเรา
เอารถมาปล่อยเสามันเลย
ก็ enter ไง enter บวก
เจ็บเลย
enter ซื้ออะ
ตายแล้วอ่ะมาโผล่เสาอ่ะโอเคตายแล้วเราตาย
โคตรเก่งเลยแม่งดีตารางขนาดนี้
กี้อาจารย์โดนสายลมช้างเข้าไปปึ้งกันเลย
เฮ้ยตารางซ้อนปะวะใช่หน่อย เราล้วน
เราเข้าโอ้ไม่ได้ว่ะของหนึ่งเกิดแล้วอ่ะ
ปักรอ
ต่อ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 เสาหนึ่งต่อ
ตีกันเลยครับผมเข้าไม่ได้ผมเข้าไม่ได้
เอานี่ไงมาที่เสาหนึ่งไง
อ๋อเดินมาแล้ว
ตายหมดแล้ว
ผมอยู่วัดแดงครับ
ลงไหนลงไหนพี่เป้ลงไหน
ไปที่บาร์แดงบีเลย วาร์ปแดงก็บี
วัดแดงครับ
ตอนนี้รถมีสองคัน
วาร์ปแดงเสาหนึ่งบี
โอ้แต่มันมีรถเราอะจะแตกแล้ว
วาร์ปแดงเสาหนึ่งบีฮะไปให้รอดนะ
โดนที่ตารางหนึ่งนะตารางที่ตารางดักรถตรงหน้าบ้านเรา วอล์กไปบ้านเกิดนะ
ครับบ้านเกิดครับบ้านเกิด บ้านเกิดแล้วก็มาลงที่วัดแดงเสาหนึ่งกระบี่
รอได้ไงวะ
มัน มันโดนตีอยู่ข้างล่างพี่ ไปไม่ได้
เป้
เฮ้ยกระบี่ไม่มีคนกันเฮ้ยตีเลย
เออเปิด
มันไปเล่นตรงกลาง
มันไปเล่นตรงกลาง
เออกระบี่ไม่มีคนกันเปิดเสามัน
ตีด้านในนะ
เฮ้ย โดนแล้วโดนเลย
เสาในมันเขาเรียวแล้ว
ดักนี้
โอ้ย46,000
ถ้าในบ้านมันไม่ดักไว้เข้าเลย ไม่บอกพวกเราเข้ามาลูกน้องหมดเลย
ในบ้านไม่มีจี้
หน้าบ้าน เดี๋ยวผมรีให้แป๊บนึงนะ คุณรีบไหนกันนะ
ไอ้ที่ผมจะโดดผมโดดติด
อยู่ดี
เปิดเลยหนีเลยหนี
เนี่ยล้มช้า
โดนโดนโดน ไปตารางทำไมมัน หนีเลย
โอ้ตารางมันตีกระบี่ขึ้นไม่ได้ละ
กระโดดคนเดียวกระโดดล้อมกอดกันเรื่อยๆถึงก็ได้เว้ย
เฮ้ยดิวเอาเงาหมู120มาจากไหนมาใส่วะ
โอเค
ครับครับ
แล้วเลือด
หายเลือดครับ
มีเลือดเลยเหรอ
ครับ อ้าวแล้วเสียออกไปไหนเนี่ย
อ้าวนึกว่าเลิกเล่นกันแล้ว
ไม่เลิกดิ
ยาว
กำลังตีเสาหนึ่งมาเลยเชียร์
เข้าไม่ได้ดี
รอจบคนก็จบแล้ว เสาหนึ่งไงเสาหนึ่งไงเสาหน้าบ้านเกิดเลยเสา
มันตีเล่นอยู่ที่เดียวหมดเลยเป้แก้หน่อย
แกอยู่แกอยู่แกอยู่
มันเป็นอะไรที่ถล่มกระบี่
อ้าวเชี่ยโดนสะพาน
เรียบร้อย
หายลงสะพานนะครับระวัง
โอ้ติดที่บนสะพาน
เอา
สะพานทำไมวะเนี่ย
เอ้าคุณนับผมแก้ให้แล้ว
สะพานระวังที่สะพานนะสะพานอ่ะข้างใน
โดนล้อมด้วยไม่น่าจะไม่ทันแล้วมั้งตอนนี้
ไม่น่าทันแล้วครับ
เออไม่ทันแล้วแหละ
โอ้โหสกายแล้วก้อนแม่งฟ้าดาบ12อี45,000ไอ้
เหี้ยเฮ้ย เจอตีเจอตี เจอด้วย มาดิเร็ว
แม่งไอ้เยอะ เฮ้ยตารางมา
นี่ใครแทงนี้ใครแทงนี้ใครแทงนี้
ทีหมดเนี่ยแต่
ขอโทษขอโทษ
แต่พูดรถยาวเลย
พี่ไม่ดีมันไล่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันปวดกู
ไม่สู้เว้ยไม่สู้
เดินสู้กันดี
ไม่สู้ด้วย เอ้า
เอาโดนเงา
โดนอะไรนะ
โดนเงา
แต่เป้
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
อะไรอ่ะ
เออ ผมยืมเพื่อนมา
อ๋อดิวอ่ะดิวอ่ะใส่เงา620อ่ะ
ใช่ใช่ผมยืมเพื่อนมา
แอะแอะ เพื่อนชื่ออะไร เอาอ้ำนอน
ไม่ใช่เหรอ
อ้ำนอน
ดอกเดียว
ผมกลับบ้านแล้วนะ
เป็นที่รักของทุกคน บ้านไหน
แล้วบ้าน เอง
เออ
โอ้คุณน้ำจะอ่อนแอเด็ก
โอ้
เออ
แพ้วันนี้เลย
เนี่ยผมวิ่งไปช่วยคุณหลายรอบแล้วนะคุณเห็นไหมเสี่ยงตีเสี่ยงตายหลายรอบแล้ว
43,000
ไอ้เหี้ยเอ้ยเวิร์ดบอลอ่ะ
เฮ้ยกลับบ้านไหนพวก
เอา
กลับบ้านไหนพวกไม่เจ็บอ่ะ
เจ็บดิ
อุ้ยเจ็บอ่ะ
สลาเพื่อน
ตารางแม่งอย่าง แม่งหาของเต็มเลยว่ะ
เอาคุดทำไมเอาคุดอ่ะ
เฮ้ยพี่
มันคุดไปไหนนะ
รู้เดี๋ยวผมขอตัวกลับแล้ว
สวัสดีครับ
กินแล้วนี่แหละ
ครับจ้าครับเสีย
ร้านเริ่มแนวเนี้ย
เสียเงียบๆวะ เสียไปเงียบดิ
เรื่องของเขาให้ดีเลย เฮ้ยเดี๋ยวตะเป้
ครับ
เราจบนี่อีกประมาณ1 ชั่วโมงเราไปทำเสาสลานคืนป่า
คือยังไงอ่ะ
ไปทำเสาให้มัน น้อยอ่ะมีคนไปกินเสาให้เสาได้
เราใครจะซื้อเสาเดิมบ้างครับ300 341
ฮะไม่ขาย
400 400 450
อ๋อปกติ ถ้า300เอาเลยถ้า 400 เอาเลย
กูต้องปล่อยไว้ดี วิ่งตี12 212
เฮ้ยเราจี้ได้กลางบ้านบีเลยเราจี้ได้กลางบ้านบีเลยเร็วมาเร็ว เร็วเร็วเร็วคุมกระบีอยู่แล้ว
อีก10 นาทีหมดเวลา
ไม่แน่นะไม่แน่นะเสาสามมีคนอยู่นะ
ไม่ได้แล้วไม่ต้องละ แต่เวลาตีศิลาก็ ใช้เวลาอยู่ เฮ้ยป๋ามาว่ะ
เริ่มก็ได้ชั้นสี่เลย สี่เหมือนกัน
เอาว่ะเรื่อง
พี่ไงเนี่ย
มันช้าไปครับพี่
บีครับบี
กลับชั้นสี่ครับผม
ขึ้นบีขึ้นบี
เอาต่อเอาต่อตีต่อ
ไอสัตว์สลานแม่งมาดัก